สวัสดีค่ะ วันนี้UFund จะมาสอนวิธีตั้งค่า MacBook เบื้องต้นนะคะ ว่าได้รับเครื่องไปแล้วเนี่ยต้องตั้งค่าอะไรบ้างค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะกดเข้าไปที่ System Preference ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดเข้าไปที่ Trackpad ค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าแถบการตั้งค่าต่างๆนะคะ เขาได้ติ๊กถูกมาเกือบทั้งหมดแล้วนะคะ และก็จะมีข้อความกำกับการตั้งค่าต่างๆ ด้วยค่ะ ว่าตรงนี้นะคะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับอะไรนะคะ เพื่อนๆ คนใดนะคะที่ต้องการตั้งค่าที่เป็นแท็บเข้าไปแล้วเป็นการคลิกเข้าไปเลยนะคะ ก็สามารถกดไปที่ Tap to Click ได้เลยค่ะ หรือหากเรากดไปที่ Silent Clicking นะคะ ก็จะทำให้การคลิกของเราเนี่ยมีเสียงที่เงียบลงนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว Expose นะคะ จะเป็นการใช้ 4 นิ้วเลื่อนลงค่ะ จะเป็นดังภาพด้านขวานะคะ ไม่ว่าจะการตั้งค่าไหนๆนะคะ เพื่อนๆสามารถลองกดลองคลิกแล้วก็ดูวิธีการใช้งานทางด้านขวามือได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น Scroll and Zoom นะคะ เมื่อเพื่อนๆเลือกไปที่ Scroll Direction Neutral นะคะ เมื่อเพื่อนๆนะคะเลื่อนนิ้วลงที่ Trackpad นะคะ จะทำให้ตัวรูปภาพนะคะ หรือข้อความต่างๆ ตัวไอคอนต่างๆ เนี่ยเลื่อนลงตามนิ้วเรานะคะ หรือเพื่อนๆคนใดนะคะที่ไม่ถนัดการเลื่อนนิ้วแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอาปุ่มติ๊กถูกออกได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะลองสร้างโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งขึ้นมานะคะ เพื่อนๆบางคนนะคะประสบปัญหาในการเคลื่อนย้ายโฟลเดอร์จาก trackpad นะคะไม่ไปค่ะ หรือว่าไม่สะดวกในการคลิกนะคะ เราจะอยู่ในหน้า System Preference เช่นเดิมนะคะ หลังจากนั้นนะคะกดเข้าไปที่ Accessibility นะคะ แล้วไปที่ Pointer Control ค่ะ และเราจะกดเป็น Trackpad Option นะคะ เลือก Enable Dragging ค่ะ แล้วเราก็จะเลือกเป็น Three Finger Drag นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราสามารถกดโอเคได้เลยค่ะ เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถใช้นิ้ว 3 นิ้วเลื่อนบน trackpad เพื่อเคลื่อนย้ายโฟลเดอร์ได้เลยค่ะ วิธีนี้จะสะดวกและใช้งานง่ายมาก ๆ เลยค่ะ เพื่อนๆ บางคนต้องการทราบเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะคะ โดยตัวเวอร์ชันใหม่นะคะ จะต้องกดไปที่แบตเตอรี่ 1 ครั้งจึงจะสามารถดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ได้ค่ะ แต่เราสามารถตั้งค่าเพื่อโชว์เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ได้ค่ะ เราจะเข้าไปที่ System Preference นะคะ แล้วก็ไปที่ Dock and Menu Bar ค่ะ เลือกมาที่ Battery Menu Bar นะคะ แล้วก็เลือกเป็น Show in Control Center นะคะ หลังจากนั้นเลือกไปที่ Show Percentage ค่ะ เท่านี้นะคะ ตัวเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะคะ ก็จะโชว์ที่หน้าจอของเราแล้วค่ะ สุดท้ายจะเป็นการตั้งค่าตัวไอคอนต่างๆ ตรงแถบ Dock Bar ให้ขยายขึ้นเมื่อมีเมาส์ผ่านนะคะ ให้คลิกขวาค่ะ แล้วก็เป็น Turn Magnification On นะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ เมื่อเราเอาเมาส์คลิกผ่านตัวไอคอนแอปต่างๆนะคะ ก็จะขยายขึ้นมาค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการตั้งค่า MacBook เบื้องต้นนะคะ ขอบคุณค่ะ